มีการเตรียมการนะฮะวันนี้ก็ได้สั่งการให้อำเภอทุกอำเภอเนี่ยไปตรวจสอบ นะครับใน มรสุมลูกนี้ที่จะเข้ามาแล้วก็ ปริมาณน้ำที่จะเข้ามาทั้งแม่น้ำยมแม่น้ำน่าน แล้วก็วางแผนป้องกันในงบประมาณ เตรียมการ10 ล้านนะครับ ให้รีบดำเนินการ เพื่อไม่ให้ราษฎรเดือดร้อนครับ
และในพื้นที่ไหนในตอนนี้ของจังหวัดพิจิตรครับที่มีความน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะในเขตเทือกเขาเพชรบูรณ์เริ่มมีปัญหาแล้วหรือยัง
ก็มีเขตอำเภอสากเหล็กนะครับแล้วก็อำเภอเมือง บางตำบลนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยสั่งการ ให้ทางนายอำเภอเตรียมการป้องกันไปแล้วครับ
น้ำจากดังกล่าวก็จะลงมาผ่านสากเหล็กแล้วก็ลงมาเนี่ยเพราะฉะนั้นในช่วงแรกนี้จะต้องไปเช็คดู ลำห้วยต่างๆที่มีประตูมีอาคารต่างๆที่แต่ละแห่งเนี่ยว่ามีสิ่งกีดขวางทางน้ำเช่นกอไผ่เศษสวะอะไรต่างๆเนี่ยเอาออกนะครับแล้วก็เปิดระบายไม่งั้นที่มันล้นท่วมเข้าพื้นที่ต่างๆเนี่ยเนื่องจากมันระบายไม่ทันนะครับระบายลงสู่น้ำไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการ นำสิ่งกีดขวางที่เป็นสวะไม่ว่าจะเป็นกอไผ่ไม่ว่าจะเศษไม้ต่างๆเนี่ยเนื่องจากเป็นฝนแรกอยู่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องจัดการตัวนี้ออกก่อนครับแล้วก็จะได้ช่วยเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำนะครับ